ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกับ Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่หม่องเก่าค่ะ อยู่สวนผักหม่องเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศกำลังดีค่ะสาวซาก็ออกมาปลูกผักนะคะ มื้อนี้สิพาเพื่อนๆไปปลูก ข้าวโพดนี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง สาวซาอั่นเอาแนวไว้ปีกายนี่ บัดนี้ย้านมันบ่เกิดก็เลยเพาะไว้ซั้นเดะพี่น้อง เพาะได้ห้ามื้อรากขึ้นบักคักเลยเห็นบ่พี่น้อง ก็เลยสิเอามาปลูกเลยจ้ะนะคะ เป็นจั่งใดพี่น้อง เก็บไว้ทั้งบ่ซื้อในข้าวโพดพร้อมในปีนี้ก็แต่ว่าก็ย้านมันบ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เคยเอาแนวข้าวโพดจักเทื่อค่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้คือ นะจ๊ะ อืม เนาะ ถ้าอย่างงั้น ถ้าจั่งซั้นเราก็ ไปปลูกข้าวโพดนำกันเลยค่ะ มื้อนี้นะคะข้าวโพดข้าวโพดนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวซาซาสิเอานี่มาให้เบิ่งค่ะ แนวข้าวโพด นี่ค่ะพี่น้อง แนวข้าวโพดซาซาที่ซาซาเก็บไว้เนาะของปีกายนี่ค่ะ เก็บไว้สองฝัก เก็บข้าวโพดแหล่ข้าวโพดข้าวก่ำบ้านเฮานี่ค่ะ นี่ก็ข้าวโพด นี่ก็ข้าวโพดหวานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เนาะ เดี๋ยวจั่งใดเราก็ไปปลูกกันเลยจ้านะคะ ปลูกข้าวโพดไทยในเมืองหนาวเนาะพี่น้องเนาะไป ตามไปปลูกนำกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องนะคะ นี่เป็นปีนี้ซาซาสิปลูกใส่หม่องนี่นะคะ พี่น้อง ซาซาขุดหลุมไว้แล้วค่ะ พี่น้องนะจ๊ะ ค่ะ กลับมาเริ่มปลูกนำกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องนะคะ มาเริ่มปลูกข้าวโพดกันเลยค่ะ ปลูกกับปลูกสไตล์เก่าค่ะ วิธีการปลูกข้าวโพดก็บ่ยากนะคะ ที่จริง เพื่อนๆบ่ต้องเพาะในแบบนี้ก็ได้เด้อค่ะ ลงปลูกเลยคือบ้านเราเลยค่ะ ว่านี่ซาซาอยากลองเบิ่งซื่อๆค่ะ เดี๋ยวปลูก ปลูกข้าวโพดแหล่ ใส่ไหน อันนี้ซาซาสิปลูกอันนี้ เห็นบ่พี่น้องมันออกรากแล้ว ใส่อย่างละสอง กัน เพลี้ยตายนำเนาะพี่น้อง สิปลูกข้าวโพดอัน นี่ไว้แถวหน้า สองไหนสามไหนก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ มา มาปลูกข้าวโพดข้าวโพด นี่ค่ะ ปลูกแล้วก็ค่อยสิไล่กบทีเดียว จังไง เลิก คำว่าเลิก มาเด้อพี่น้อง มาปลูกข้าวโพดนำกันจ้า ปลูกเสร็จแล้วบัดนี้สิเอาดินมากบเด้อบัดนี้เด้อ มาบัดนี้พี่น้องมาใส่ดิน ถ้าถ้าสิใส่ดินอันนี้กบหนาเด้อจ้ะ ที่ใส่อันดินอันนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสิบ่แก่นคักจ้ะ ถ้าเราเอาดินอันนี้มันสิเวลาถูกน้ำแล้วมันสิแก่นค่ะ มันสิหมุนขึ้นยาก ส่วนเคล็ดลับวิธีการปลูกอะของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากเฮ็ดคือ Gibsy ก็ได้จ้ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ปลูกข้าวโพดไทยในเมืองหนาวเนาะพี่น้องเนาะ สไตล์การปลูกของสาวซาก็คือเก่านั่นล่ะจ้ะ ฟ้าวปลูกฟ้าวแล้วค่ะ สำหรับปลูกข้าวโพดมื้อนี้ก็แล้วแล้วเดี๋ยวสิไปหาน้ำมาหดเนาะพี่น้องเนาะค่ะ กะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพาเพื่อนๆมาปลูกข้าวโพดเดี๋ยวสิพาไปทักทายอ้ายสแตมเนาะ พุ่นค่ะอ้ายสแตมแล้วอยู่พุ่นเนาะเดี๋ยวไปหาเราเอาน้ำมาหดบรรยากาศมื้อนี้ก็อึมครึมค่ะพี่น้องแล้วตัดหญ้าถางหญ้าอยู่พุ่นค่ะพุ่นน่ะ สวัสดีครับ ครับ ค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็เสร็จไปแล้วนะคะ ปลูกข้าวโพดไทยในเมืองหนาวเนาะพี่น้องเนาะในเยอรมันนะคะกะวิธีการปลูกก็บ่ยากเนาะพี่น้องเนาะอืมดูแลก็บ่ยากเนาะพี่น้องค่ะอ่าก็ข้าวโพดไทยบ้านเฮาเลยค่ะสาวๆเอามานำเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวๆในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาติดตามสวนผักปลูกผักในเมืองหนาวปลูกผักในเยอรมันนำสาวๆเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย